สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดรัตนตารามนะคะ อยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปเยี่ยมชมบริเวณภายในวัดงดงามที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวไปเลยนะคะ
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหอระฆังแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่อาจารย์หญิงก็จะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดโดยรอบเลยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณวัดรัตน เนตตารามแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านมา เยี่ยมชมกับสถานที่นะครับ มาดูที่ว่าวัดแห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นการนำเสนอและเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็ จะได้เดินทางติดตามกันมาที่วัดแห่งนี้นะครับ สำหรับวัดแห่งนี้ก็คือวัดเนตรรัตนตารามนะครับ อยู่ตำบลสัมพันตานะครับ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับอาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูปปางนาคปกแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพาท่านขึ้นไปบนดบนะครับ ไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่โดยรอบกันเลยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ไปกันเลยนะครับนี่ก็คือบันไดทางขึ้นไปบนดบชั้นบนนะครับ เป็นในลักษณะ เป็นรูปหอยนะครับ ที่ตัวพญานาคนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีโอกาสก็ เดินทางมาเที่ยวกับสถานที่วัดแห่งนี้ได้เลยนะครับ มากันได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับบริเวณทางขึ้นนี้ซึ่งเป็นราวบันไดก็ ทำจากหอยทั้งหมดนะครับ ที่ตัวพญานาคก็เป็นในลักษณะหอยโข่งนะครับ แล้วก็พื้นของราวบันไดที่ขึ้นมานี้ก็เป็นในลักษณะเปลือกหอยแครงนะครับ เราก็พาท่านมาสักการะบูชาเพื่อเป็นการขอพรแล้วนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ก็ขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานเอาเลยนะครับปรารถนาสิ่งใดนะครับตั้งจิตเลยนะครับ เราหวังว่าท่านตั้งจิตอธิษฐานขอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นลักษณะฐานนะครับ เป็นรูปลักษณะเหมือนพานนะครับพานคว่ำพานหงายนะครับสวยงามมากเลยนะครับ ด้านนี้ก็เป็น พระแก้วมรกตนะครับที่ประดิษฐานอยู่ อีกด้านหนึ่งนะครับของมณฑปแห่งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับบริเวณฐานแห่งนี้ก็เป็นในลักษณะหอยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ บริเวณโดยรอบของมณฑปนี้ก็ ทำจากหอยนะครับสวยงามมากจริงๆเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า องค์สมเด็จปางนิพพานแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เราก็มาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดรัตนเนตตารามแล้วนะครับ เราหวังว่าท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ท่านคงถูกใจนะครับที่เราพาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดแห่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนนี้นะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระราหูตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณในถ้ำแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ ชมอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ท่านชมกันต่อไปนะครับเราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่ก็คือพระคาถาบูชาองคุลิมานนะครับ สำหรับบริเวณในถ้ำนี้นะครับก็เป็นลักษณะเปลือกหอยทั้งหมดนะครับสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นในลักษณะมีต้นเสา4ต้นนะครับ เสา4ต้นนี้ก็เป็นในลักษณะมีพญานาคพันเสาอยู่นะครับสวยงามมากเลยนะครับ ต้นเสานี้ก็อยู่บริเวณ ด้านหน้า2ต้นนะครับแล้วก็ด้านหลังอีก2ต้นนะครับสวยงามมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด มาสักการะบูชานะครับ พระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้นะครับเพื่อเป็นการขอพรกันนะครับขอความสุขขอความเจริญขอความรุ่งเรืองในชีวิต ในการที่เราได้นำเสนอและเผยแผ่ ออกไปนี้ก็เพื่อให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญได้ชมกันนะครับถ้ามีโอกาสก็จะได้ติดตามกันมาที่วัดแห่งนี้กันนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพญาครุฑแล้วนะครับ สำหรับพญาครุฑนี้เป็นพญาครุฑมหาอำนาจนะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณนะครับจะเชื่อถือกันว่า หากผู้ใดใครได้บูชาสักการะบูชาพญาครุฑแล้วจะมีบุญญาธิการจะมีอำนาจบารมีอย่างมากมายนะครับ พญาครุฑองค์นี้ก็สีแดงนะครับสวยงามมากเลยนะครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าครุฑาวาสุกีนะครับ ช่วงนี้เราก็มาอีกมุมหนึ่งแล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณด้านหน้าของ เทพเจ้ากวนอูนะครับ นี่ก็คือตะเกียงเจ้าพายุนะครับเป็นตะเกียงโบราณนะครับ สำหรับวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยียนกับสถานที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดรัตนตารามนะครับ อยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับสำหรับทางขึ้นบันไดตรงนี้ขึ้นไปแล้วเราจะพบกับพระพิฆเนศเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือนชั้นบนแล้วนะครับก็มาพบกับองค์ปฐมกันนะครับ ซึ่งมีพระพุทธรูปหลายปางเลยนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมท่านเห็นแล้วตะการตาไหมครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ นะครับ เราก็ขอให้ทุกท่านชมกันเป็นพุทธบูชานะครับขอให้ท่าน พบแต่ความสุขและความเจริญกันนะครับในครั้งนี้นะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับทุกท่านกันนะครับได้ชมกัน ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณอีกมุมหนึ่งของที่บริเวณวัดนี้แล้วนะครับ
คลิปนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะจะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ